สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาไลฟ์สดครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกในการไลฟ์สด แต่ฝนก็ตกนะคะ ฝนตกหนักมากค่ะ แต่ว่าเราได้โพสต์บอกเพื่อนๆไปแล้วนะคะ ว่าจะไลฟ์สด ก็เลย ต้องไลฟ์กันนะคะ ไลฟ์ทั้งฝนตกๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะพาเพื่อนๆเข้ามาชม สวนบอนสีนะคะ อาจจะมีติดขัด กล้องสั่นบ้างนะคะ เพราะว่ากลางร่มแล้วก็ฝนตกนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีคนเข้ามาชมนะคะ <laughs> แต่ว่า นี่ค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาชมนะคะ ไหนๆเราก็คือว่าฝนตกว่า เราได้บอกเพื่อนๆไปแล้วว่าจะพา มาชมการไลฟ์สดแล้วก็ ชมสวนบอนของเรานะคะ ถึงฝนจะตกเราก็จะชมกัน <laughs> ฝนตกหนักมากเพื่อนๆตกทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ ช่วงนี้พายุเข้า จังหวัดสงขลานะคะ จังหวัดสงขลาก็ฝนก็จะได้ ตกมา 2-3 วันแล้วนะคะ ตกทั้งวันทั้งคืนเลย ดิฉันก็หาช่วงเวลาที่ แรงๆก็ไม่มีนะคะ แต่ว่า ได้ดูช่องอาจารย์หลายๆท่าน ที่ว่า บอกให้แนะนำการไลฟ์สดพอได้ฟังแล้วก็คิดอยากจะไลฟ์สดนะคะ ก็เป็นการไลฟ์ครั้งแรกฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ดิฉันก็ไม่ค่อยเก่งนะคะ เป็นการไลฟ์ครั้งแรกด้วยก็ฝนก็มาตกแบบนี้นะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ พาทุกคนมาชมสวนบอน ในบ้านของเรานะคะ สวนบอนที่บ้านก็จะเป็น สวนบอนที่ปกติเป็นคนที่ชอบบอนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่า ก็มีไม่ค่อยมากนะคะ แล้วก็มาซื้อตอนที่มีกระแสดังๆนี่ก็มาซื้อหลายต้นเหมือนกัน ก็เลยอยากจะพาทุกคนมาชมนะคะ อันนี้เป็นบอนพญาลิงดำที่เราเคยลงคลิปไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นกล้วยด่างค่ะ อันนี้เป็นบอนสีทับทิมแดงนะคะ อันนี้เป็นวัวแดงที่เรา ได้ขยายพันธุ์ ไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะเพื่อนๆ ลงในคลิปก่อนๆ ส่วนอันนี้เขาบอกว่าเขียวหมื่นลี้นะคะ เขียวหมื่นลี้ ฝนตกหนักมากเลยเพื่อนๆ อันนี้เป็นทหารพรานของเราค่ะ แบ็กเมจิ อันนี้เป็นกวนอูนะคะนี่เพื่อนๆกวนอูต้นเล็กค่ะได้มาจากพี่ส้มนะคะ ก็ดิฉันก็ไม่ค่อยรู้จักชื่อ ของบอนสีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า ก็ชอบนะคะเริ่มต้นจากการชอบเนาะ อันนี้เป็นแก้วสารพัดนึกนะคะของเรา พามาชมค่ะ อันนี้เป็นบอนดำสตูลชุดที่2นะคะเนี่ยที่เรา เพาะไว้นะคะที่ซื้อมาจากบางยูสบเนาะ ที่สตูลนะคะเอามาเพาะไว้คลิปก่อนๆที่เราเคยทำแล้วเนี่ยค่ะ อันนี้เป็น บอนดำสตูลเหมือนกันรู้สึกว่าจะเป็นเชื้อรานะคะเนี่ย ฝนตกหนักช่วงนี้ก็เขาก็อาจจะมีเชื้อราบ้างนะคะ อันนี้ราชเสน่หาค่ะ ราชเสน่หานี่ไม่รู้ที่ฉันพูดชื่อถูกไหมนะคะ ราชเสน่หานี่ก็ ซื้อมาใบเดียวนะคะเนี่ยมีใบนี้ใบเดียวได้มา ต้นเล็กมากใบเดียว แล้วมาอยู่กับดิฉันก็แตกมาเป็น2ใบแล้วนะคะ นี่อันนี้ค่อนข้างจะมีราคานิดนึง ส่วนถุงเล็กถุงแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยที่ทำไว้ จะเป็น เยอะมากค่ะ เรียกว่า สาวน้อยปะแป้งเนาะ นี่เป็นดำ เป็นบอนดำสตูล ของเรา นี่ค่ะเพื่อนๆเป็นการไลฟ์สดครั้งแรกนะคะก็อาจจะมีติดขัดบ้างนะคะ อาจจะมีติดขัดบ้างนะคะ บางครั้งก็ยังไม่ได้ตอบแชทนะคะ ยังไม่ได้ตอบแชทเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาดูสวัสดีค่ะไม่รู้ใครมาสวัสดีนะป่าแล้วสวัสดีเหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะที่เข้ามารับชมนะคะวันนี้นะปาก็พามาชมสวน บอนของนะปานะคะ สวัสดีด้วยนะคะแต่ไม่ได้ตอบแชทนะคะเพราะว่า มือนึงถือร่มนะคะอีก <laughs> มือนึงถือกล้องค่ะ อันนี้เป็น ไม้ป่าก้านดำนะคะ อันนี้เพื่อนๆช่วยดูหน่อยสิคะอันนี้ซื้อมา คนขายก็บอกอีกชื่อหนึ่งส่วน เพื่อนๆก็บอกอีกชื่อนึงนะคะดิฉันไปดูแล้วเขาคล้ายๆกับหนุมานจองถนนนะคะ ใช่หนุมานจองถนนไหมคะเพื่อนๆคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ส่วนนี้นะคะ อันนี้เป็น ฮกหลงของเราค่ะฮกหลงใบสวยมากเพื่อนๆดูสิ สวยมากค่ะ มีฮกหลงแล้วก็มี อีเหนาด้วยนะคะ ส่วนนี้เป็นไก่สุดสงวนของเรานะคะไก่สุดสงวนนี่เรา ตัดหัวแล้วนะคะเราตัดหัวไปแล้วแล้วก็ เอาจอมเขามาปลูกในกระถางนะคะเอาจอมเขามาปลูกในกระถางก็จะอยู่แบบนี้นะคะ คือได้ฝนก็ ไม่เหี่ยวนะคะใบไม่เหี่ยว แล้วเราก็ได้ผ่าหัวเข้าไปแล้วเนาะ ส่วนต้นนี้ค่ะ ทับทิมชมพูเม็ดใหญ่นะคะ ดิฉันว่าจะทำคลิป ชมพูเม็ดใหญ่ แบบว่า ผ่าหัวชมพูเม็ดใหญ่เพราะว่าไม่เคยรื้อหัวเขาเหมือนกันนะคะตั้งแต่ซื้อมา เนี่ยค่ะตั้งแต่ซื้อมาไม่เคยรื้อหัวเขาเลยค่ะ เนี่ยเขาแตกใบอ่อนแล้วก็แตกหน่อขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะเขาค่อนข้างจะอึดอัดแล้วนะคะดิฉันก็ว่าจะทำคลิป ผ่าหัวขยายพันธุ์ต้น ทับทิมชมพูเม็ดใหญ่นะคะ ส่วนนี้เป็นเบบีเล็กๆของเรานะคะเราซื้อมาเบบีเล็กๆอันนี้ก็เป็นถุงเงินถุงทองนะคะ ถุงเงินถุงทองก็มีหลายกระถางอยู่ค่ะ เสือพานก็มีเยอะค่ะ อันนี้น่าจะเป็น สีเบญจรงค์นะคะ อันนี้สีเบญจรงค์ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นคุณนายนะคะคุณนายนางไหม <laughs> นางไหมของเราที่เราซื้อมาวันนั้นนะคะจากตลาดมากินตะวันนั้นซื้อมาต้นเดียวนะคะเนี่ยค่ะต้นนี้ต้นเดียวแต่ว่าเราสามารถแยกได้ถึง นี่ได้มาอีก2ต้นเป็น3ต้นเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย นางไหมของเรา มันยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะคะกระถางก็ยังเป็นกระถางรีไซเคิลของอลีเหมือนเดิมค่ะ <laughs> วันนี้ก็เป็นการไลฟ์ครั้งแรกนะคะไลฟ์ครั้งแรกของเราเราก็จะแบบว่า ตื่นเต้นนิดนึงนะคะ <laughs> ก็อยากจะ พาเพื่อนๆชมเนาะชมแบบไลฟ์สดเพื่อที่จะ ใกล้ชิดกันสานสัมพันธ์กันนะคะเพราะว่า ดิฉันก็ได้ไปศึกษาจากช่องอาจารย์เสกนะคะ อาจารย์เสกสรรปั้น YouTube นะคะก็อาจารย์ก็บอกว่าการไลฟ์สดนี่เป็นการสานสัมพันธ์ระหว่าง เพื่อนๆใน YouTube กับเรานะคะทำให้รู้สึกสนิทกันมากขึ้นนะคะดิฉันก็เลยอยากจะมาสานสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะคะด้วยการพาชมสวน แล้วก็ไลฟ์สดไปด้วยนะคะ พาชมสวนของเราอันนี้แบ็กเมจิค่ะแบ็กเมจิได้มาจากพี่สาวนะคะพี่ส้ม ต้นใหญ่มากเลย <laughs> เนี่ยค่ะ ใบถ้าเขาโดนแดดมากๆเขาก็จะดำนะคะเนี่ยแต่ตอนนี้เขาดำไม่ค่อยมากนะคะ แต่ดิฉันชอบมากเลยค่ะชอบอันนี้ค่ะ ราชเสน่หานะคะ เนี่ยซื้อมาแพงมากเลยค่ะใบเดียวนะคะเพื่อนๆดูสิ ตอนนี้เขาแตกมา2ใบแล้วดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีนี่นะคะ แก้วสารพัดนึกหรือแก้วหน้าม้านะคะ ใบใหญ่มากเลยค่ะ ใบใหญ่มาก ค่ะทุกคนเดินชมนะคะสวนเล็กๆสวนบอนสีของเรา อันนี้ก็น่าจะเป็น อะไรแล้วจำชื่อไม่ค่อยได้นะ แดงสยามหรือเปล่าเพื่อนๆ จำชื่อไม่ได้เพื่อนๆอย่าว่ากันเลยนะบางทีก็จำไม่ค่อยได้ บอนเยอะมาก อันนี้น่าจะเป็น กวนอิมนะคะ อันนี้เป็นกวนอิมของเราค่ะ กวนอิม อันนี้ซื้อมาเขาบอกว่าเป็นมิ่งมงคลนะคะ คนขายบอกว่าเป็นมิ่งมงคลแต่ว่า ไม่รู้จะเป็นมิ่งจีนหรือว่ามิ่งอะไรนะคะดิฉันก็ไม่ถนัดเท่าไหร่ เล็กเมจิต้นเล็กๆก็น่ารักค่ะ พาชมนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเสน่ห์จันแดงค่ะ เดี๋ยวไปชมฝั่งนู้นกันอันนี้นะคะอันนี้เป็นคุณชายค่ะคุณชายของเราค่ะ คุณชายชนนะคะคุณชายชน ลูกรักของดิฉันค่ะนี่คุณชายชน คุณชายชนต้นนี้นะคะเบบีได้มาจากพี่สาวต้นเล็กยังไม่กัดสีเลยค่ะ นี่ค่ะ แต่ต้นอื่นนี่คือแตกหน่อ ตลอดเลยนะคะ ดินที่เรา ใช้เนี่ยบอนสีค่อนข้างชอบมากเลยนะคะเพื่อนๆรู้สึกว่าตั้งแต่เปลี่ยนกระถางนะคะบอนสีจะแตก หน่อตลอดเลยนะคะ จะแตกหลอดขึ้นมาใหม่ตลอดเลยค่ะเพราะว่า รู้สึกว่าเขาจะชอบดินที่อาลีผสมนะคะดินของเราก็มีดินมีแกลบมีขุยมะพร้าวนะคะเพื่อนๆ แล้วดิฉันก็จะใช้ปุ๋ยจุลินทรีย์นะคะ ปุ๋ยจุลินทรีย์เม็ดสีดำๆค่ะ เนี่ยปุ๋ยจุลินทรีย์จะเป็นเม็ดสีดำๆแบบนี้นะคะ เป็นดำๆกลมๆแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นเจ้าหญิงนะคะ พิงค์ปรินเซสเนาะ พูดชื่อไม่ถูกก็ขอโทษด้วยนะคะเสือพานของเราฐานพานของเราค่อนข้างจะเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยหลายต้น ฝนก็ตกไม่หยุดเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้น่าจะเป็นกรุงเดนมาร์กนะคะอันนี้กรุงเดนมาร์ก กรุงเดนมาร์กของเราซื้อมาใบเดียวนะคะเพื่อนๆเนี่ยซื้อมาใบนี้ใบเดียวเนี่ยค่ะเริ่มแตกแล้วค่ะแล้วก็แทงหน่อขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะกรุงเดนมาร์ก แตกต้นอ่อนขึ้นมากรุงเดนมาร์กของเรา วันนี้ตั้งใจจะ พาชมแบบ ละเอียดนะแต่ว่าฝนตกนะคะก็ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ อันนี้เป็น ต้น พญาจงอางนะคะแต่ว่าเป็นพญาจงอางพัทลุงนะคะคนที่เขาขายเขาบอกว่า พญาจงอางพัทลุงนี่เขาจะอยู่ ในป่านะคะ ในป่าที่ค่อนข้างจะลึกกว่าพญาจงอางธรรมดานะคะเพราะว่าเนี่ยค่ะเพื่อนๆดูใบเขานะคะใต้ใบเขาจะเป็นสีเนี่ยค่ะสีม่วงๆแบบนี้นะคะ ใต้ใบเขาจะเป็นสีม่วงๆนะคะจะไม่เหมือนพญาจงอางทั่วไปที่อยู่ตามสวนยางที่เราเคยได้มานะคะ ที่เราเคยได้มาในสวนยางนะคะเพื่อนๆจะเป็นใต้ใบตรงนี้นะคะเขาจะเป็นสีเขียวนะคะเนี่ยค่ะ ใต้ใบเขาจะเป็นสีเขียวแต่ว่าอันนี้เป็นสีออกม่วงๆนะคะเพื่อนๆ สีม่วงๆก็เลย เนี่ยค่ะ ก็จะไม่เหมือนกันเนาะ ตระกูลอโกนิมาก็มีนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะอโกนิมา แสงเงินแสงทองของเรา อันนี้เป็นคล้านะคะ คล้าชมพูค่ะ บัวบกโขดก็มีนะคะเพื่อนๆบัวบกโขดต้นหัวใหญ่มากเลยค่ะเนี่ยแตกลูกขึ้นมา3ลูกแล้วค่ะ2ลูก3ลูก ออมเงินก็มีนะคะออมเงินออมชมพู สาคูใบด่างก็มีค่ะ อันนู้นนกนอนใบด่างนะคะ ส่วนนี้เป็น ผู้เฒ่าเฝ้าบ้านเนาะเขาเรียกบางคนเรียกแบบนี้แต่ เขาชื่อว่าว่านนางคุ้มนะคะเนี่ยค่ะ ใบกลมๆเป็นรูปหัวใจแบบนี้ว่านนางคุ้ม เดี๋ยวคลิปต่อไปฝากเพื่อนๆด้วยนะคะเพื่อนๆเราจะทำเนี่ยด้วยค่ะคลิปนี้นะคะ เป็นว่านสารพัดพิษนะคะเนี่ย สามารถใช้ใบเขา ขจัดพิษ แบบเวลาโดนแมลงกัดต่อยได้นะคะเราจะมาแยกขยายพันธุ์กันอันนี้คือว่านสารพัดพิษนะคะดอกเขาจะอยู่เหมือนดอกดาวเรืองอะค่ะเป็นช่อดอกเหมือนดาวเรืองนะคะเล็กๆแต่ว่า นี่ค่ะ ดอกเขาที่เขาโรยแล้วนะคะที่ฉันเอามาหว่านนะคะ เนี่ย คล้ายๆดอกดาวเรือง อันนี้ชมพูอันดามันนะคะชมพูอันดามันของเราซื้อมาจากเพื่อนนะคะ เนี่ยค่ะซื้อมาจากเพื่อนที่สตูลนะคะแต่ว่า เขายังไม่กัดสีแบบถ้าใบใหญ่ๆนะคะเขาจะสีชมพูสวยมากเลยค่ะเนี่ยค่ะชมพูอันดามัน นี่ชมพูอันดามันของเราค่ะ เสน่ห์จันขาวก็มีนะคะเพื่อนๆเสน่ห์จันหอมเสน่ห์จันป่า อันนี้เป็นอโกนิมาเพื่อนๆอโกนิมาแต่คล้ายๆกับพวก เศรษฐีบินสันแต่ว่าอันนี้เขาเป็นลายทหารพรานนะคะ ลายทหารพราน ต้นนี้อโกนิมาค่ะอโกนิมานี่ชื่อว่า เงินเต็มบ้านนะคะ เต็มบ้านของเราฝนตกหนักมากเพื่อนๆแต่ว่าเราก็พูดไว้แล้วเนาะเราก็โพสต์ไปโพสต์ลงเฟซด้วยแล้วก็โพสต์ที่ หน้าโพสต์ของ YouTube ด้วยนะคะว่าวันนี้เราจะไลฟ์สดนะคะถึงฝนจะตกเราก็จะไลฟ์กันนะคะ <laughs> ดิฉันก็ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็นี่อันนี้เป็นเสน่ห์จันนาคนะคะ เสน่ห์จันนาค อันนี้ คล้า นกยูงปีกสีชมพูแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ เป็นอโกนิมา เมื่อก่อนนี้ดิฉันขายต้นไม้นะคะเพื่อนๆขายต้นไม้ตามตลาดแล้วก็เปิดร้านขายด้วยนะคะก็จะมีอโกนิมาเยอะมากเลยนะคะเมื่อก่อนนะคะแต่ว่าก็ได้ขายออกไปแล้วก็ ตายไปเยอะเหมือนกันค่ะอโกนิมา ก็เหลือไม่มากแล้วนะคะอโกนิมาของเรา เมื่อก่อนนี่มีแบบหลายสายพันธุ์มากเลยค่ะอโกนิมาแล้วดิฉันก็จะจำชื่อได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าหลังๆนี้ไม่ได้ขายต้นไม้นะคะเพื่อนๆมาทำของเก่ารีไซเคิลแล้วก็เลย จำชื่อไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่นะคะอโกนิมาเนี่ย อันนี้เป็นเสน่ห์จันนาคที่เราแยกออกมานะคะต้นเล็ก ต้นเล็กของเราอโกนิมาต้นเล็ก อ๋อ เสน่ห์จันนาคค่ะนี่เสน่ห์จันนาคเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ใบเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เสน่ห์จันนาคของเราส่วนอันนี้นะคะเพื่อนๆเป็นคลิปก่อนหน้านี้เนาะที่เราเคยลงไปแล้วพญาจงอางนะคะที่เรา ได้มาจาก ในสวนยางนะคะเพื่อนๆเนี่ยแตกใบ ก้านยาวมากโดนฝนก็จะมีล้มบ้างนะคะเพราะว่ายังไม่ได้ใช้ไม้ปักเขาไว้เลย ก็พอฝนตกก็ไม่ได้มีเวลาได้ทำอะไรเลยค่ะเพื่อนๆ ทำอะไรก็ยุ่งยากไปหมดเลยเวลาฝนตก อันนี้คือพญาจงอางของเราค่ะ พญาจงอาง ต้นนี้นะคะ ใบจะไม่เหมือนต้นที่เราให้ดูเมื่อกี้นะคะเพื่อนๆใบเมื่อกี้มันจะเป็นสีม่วงข้างล่างนะเขาเรียกว่า พญาจงอางป่านะคะจะอยู่ในป่าลึกนะคะค่อนข้างหายากนะคะต้นที่เป็นใบสีม่วงนะคะส่วนต้นนี้นะคะ ข้างใต้ใบเขาจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะใต้ใบสีเขียวแบบนี้ค่อนข้างจะหาง่ายนะคะต้นนี้ ค่อนข้างจะหาง่าย เศรษฐีเรือนนอกก็มีค่ะ เนี่ยจากคลิปก่อนนะคะ เพื่อนๆก็ได้พาเพื่อนๆค่ะ ติดประมาณนี้แล้วนะคะ เสียงดิฉันไหมคะ ถ้าได้ยินเสียงดิฉันคอมเมนต์มาได้นะคะ ดิฉันจะได้อ่านนะคะเพราะไม่รู้เหมือนกันนะคะ เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินเสียงหรือเปล่านะคะ คอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ ใครที่ฟังอยู่ <laughs> ดิฉันก็ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงไหม อันนี้เป็นพญาจงอางนะคะ พญาจงอาง ในป่าหาได้ทั่วไปนะคะ แต่ว่าต้นนี้เลี้ยงมานานแล้วนะคะ เลี้ยงมาหลายปีแล้วนะคะ ก็จะใบใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆดูสิ เนี่ย ฝนก็ตกหนักมากเลยค่ะเพื่อนๆ ใครได้ยินเสียงดิฉันบ้างคะ คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะเพื่อนๆเป็น ต้นบอนดำสตูลที่เราปลูกทั้งใบนะคะ วันนั้นนะคะที่ว่าเราทำคลิปปลูกบอนดำสตูลทั้งใบโดยไม่ตัดใบนะคะ เนี่ยค่ะ ผ่านมาประมาณอาทิตย์เกือบ2 อาทิตย์แล้วนะคะ2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ได้แล้วนะคะเนี่ยค่ะ ที่เขามีดอกติดมาด้วยใครที่ยังไม่ดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ไปดูได้นะคะ ที่บอกว่า ปลูกบอนดำสตูลทั้งใบโดยไม่ตัดใบนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะติดประมาณนี้นะคะ ดอกเขาก็ยังคงแข็งแรงอยู่นะคะ เพื่อนๆนี่ แต่ว่าต้นไหนที่ว่า ไม่สดนะคะ ไม่สด ใบเขาก็จะเหี่ยวนะคะ ใบเหี่ยวแล้วก็จะหลุดร่วงไปนะคะ เพื่อนๆเราก็ต้องใบทิ้งนะคะ แต่เขาไม่ตายนะคะ เราแค่ตัดใบเขาทิ้งเฉยๆนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดใบเขาทิ้งแบบนี้นะคะ เนี่ย ต้นนี้คือเราตัดใบทิ้งนะคะ บอนดำสตูลที่ปลูกทั้งใบ บางใบก็ไม่ติดนะคะ บางใบก็จะติดแบบนี้นะคะ บอนดำสตูลของเรา ก็จะมี แต่หัวเขาน่าจะติดแน่นอนนะคะ เพื่อนๆหัวเขาแต่ว่า ใบเขาเหี่ยวนะคะ เราก็เลยตัดใบเขาทิ้งนะคะ แต่ต้นนี้แข็งแรงมากเลยเพื่อนๆดูสิใบใหญ่แล้วก็ดอกใหญ่มากเลยค่ะ นี่ ส่วนอันนี้นะคะหม้อข้าวหม้อแกงลิงของเราค่ะหม้อข้าวหม้อแกงลิง เราเพาะไว้นะคะ เพื่อนๆ โอ้ฝนก็เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ บางต้นบอนดำสตูลก็เริ่มแตกใบประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็น อโกนิมานะคะ เพื่อนๆได้ยินเสียงดิฉันไหมคะ ฝนตกหนักมากเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยววันนี้ก็ต้องปิดจบไลฟ์กันแค่นี้นะคะเพื่อนๆ โอกาสหน้าถ้าอากาศดีๆ เราจะมาไลฟ์สดกันอีกครั้งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ฝนตกหนักมากเลยค่ะนุ่นค่ะ ฝนตกแบบ นี่ค่ะ น้ำจะท่วมแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยววันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆดิฉันก็ทั้งถือร่ม นี่พามาดูคุณชายด้วยค่ะแล้วก็มีนางไหมด้วย เดี๋ยววันไหนไลฟ์อีกเราจะบอกอีกครั้งนะคะวันนี้ฝนตกยอมแพ้แล้วค่ะยอมแพ้กับพี่ฝนนะคะ ยอมแพ้กับพี่ฝนค่ะฝนตก เนี่ยค่ะ สวนบอนของเรา ก็ล็อกไว้อย่างดีนะคะเพื่อนๆเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าโจรจะเยอะค่ะเวลาออกมาเราก็จะต้อง ปิดประตูนะคะเรามีประตูด้วยนะคะเพื่อนๆ เรามีประตูในการล็อกด้วย อันนี้นะคะ อันนี้เป็นป้ายชื่อสวนบอนของดิฉันนะคะสวนไม้จรินพรนะคะเมื่อก่อนนี้เปิดร้านอยู่นะคะเปิดร้านอยู่ที่รัตภูมินะคะชื่อว่าสวนไม้จรินพรนะคะ แต่ว่าตอนนี้ปิดไปแล้วนะคะเพราะว่าเราก็ได้ย้ายมาทำ ของเก่ารีไซเคิลกันแล้วนะคะ นี่ค่ะก็จะมีสลัดไดด้วยนะคะ คลิป หลังจากนี้นะคะเราก็จะมาแยกสลัดไดกันด้วยนะคะเนี่ยค่ะสลัดไดขาวแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นนกนอนที่เราไปขุดมาจากในป่านะคะ อันนี้เป็นต้นโมกเสียบยอดนะคะ ส่วนนี้นะคะเป็น นกกระทานะคะบอนสีนกกระทาของเราค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าเราไปขุดมาจากสวนยางแต่ว่า เขาไม่ได้อยู่ข้างในนะคะเพราะว่าข้างในค่อนข้างเต็มแล้วก็เลยย้ายเข้ามาอยู่ข้างนอกนะคะแล้วก็มีนี่ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีนี่นะคะ ต้นไทร ใบด่างของเราค่ะ อันนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูนี่ค่ะดิฉันได้ทำคลิปหนึ่งนะคะเป็นการ แยก ต้นพญาลิงดำนะคะไว้สักพักแล้วนะคะไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะคะ เนี่ยถ้าติดเดี๋ยวได้มี แบ่งขายกันแน่นอนค่ะเนี่ยค่ะพญาลิงดำของดิฉันก็ทำทิ้งไว้แล้วนะคะ เผื่อว่าก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะทักเข้ามาว่าอยากได้พญาลิงดำนะคะแต่ก็ไม่ได้แยกนะคะเนี่ยหัวนี้ก็เลย มาแยกไปหัวหนึ่งนะคะพญาลิงดำของเรา ไม่รู้จะติดไหมนะคะ ต้องมาดูกันอีกทีค่ะ วันนี้ฝนตกดิฉันก็สู้นะคะ <laughs> อันนี้เป็นต้น ม้าวิ่งนะคะกล้วยไม้ดินของเราก็มีหลายต้นเลยค่ะกล้วยไม้ดิน ก็มีเพื่อนๆทักเข้ามา ขอซื้ออยู่นะคะแต่ว่า คือต้นเขายังไม่ค่อยสวยนะคะเพราะว่าเราก็เพิ่งใส่กระถางเนาะ เพื่อนๆมาชมค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะเพื่อนๆได้ดูไม่เต็มที่เลยเพราะว่าฝนตกนะคะเอาไว้โอกาสหน้าถ้าฝนไม่ตกนะคะเราจะมาไลฟ์กันอีกทีนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ